แขนเสื้อยาวเกิน มาทำให้สั้นลงแบบไม่ต้องตัดเย็บง่ายใครก็ทำได้ หลายคนมีปัญหากับแขนเสื้อที่ยาวเกินไปวันนี้เรามีวิธีปรับความยาวแขนเสื้อให้น่ารักพอดีโดยไม่ต้องตัดผ้าเลยมาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ วิธีเย็บแขนเสื้อให้สั้นลงแบบไม่ต้องตัด วัดความยาวที่ต้องการ ใส่เสื้อแล้วดูว่าอยากให้แขนสั้นลงเท่าไหร่ ทำเครื่องหมายไว้เพื่อเตรียมเย็บ เตรียมเข็มและด้าย ใช้เข็มเย็บผ้าธรรมดา เลือกได้สีที่เข้ากับเสื้อ เริ่มดึงได้จากด้านใน สอดเข็มจากด้านในเสื้อ ดึงได้ไปทางขวาแล้วดันเข็มไปข้างหน้า จากนั้นเปลี่ยนทิศไปทางซ้ายแล้วดันเข็มไปข้างหน้าอีกครั้ง ทำสลับกันแบบนี้จนรอบแขนเสื้อ ตรวจสอบความสมมาตร เย็บให้แนวดึงได้อยู่ระดับเดียวกันทั้งซ้ายและขวา อย่าให้แนวเย็บเบี้ยวหรือแน่นเกินไป เย็บเป็นวงกลมรอบแขนเสื้อ เหมือนเวลาเย็บขากางเกง ถ้าได้สั้นสามารถเย็บเป็นครึ่งวงแล้วต่อได้ได้ ปรับความยาวเสร็จแล้ว ค่อยๆดึงแขนเสื้อเข้าด้านใน เสื้อจะดูพอดีและเป็นระเบียบมากขึ้น ใครที่มีเสื้อแขนยาวลองวิธีนี้ดูนะคะง่ายมาก ไม่ต้องตัดไม่ต้องเสียทรงลองทำแล้วแชร์ผลงานกันได้เลย